สวัสดีครับ พบกับรักษ์ธรรมชาติทางผู้แชร์ Channel กันอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้เราจะไปทำความรู้จักกับไม้มะริด ซึ่งจัดเป็นไม้เนื้อแข็ง มีความเหนียวไม่หักง่าย ทนทาน ลวดลายสวยงาม เนื้อไม้ละเอียด ตกแต่งได้ง่าย ขัดเงาแล้วจะมีความเงางามมาก ไม้มะริดในอดีตใช้ทำเครื่องใช้ไม้สอยในครัวเรือน และใช้ทำเครื่องดนตรีได้หลายชนิดเช่น ซอด้วง ซออู้ ซอสามสาย กลองโทน รำมนา ระนาด ตะโพน กีตาร์ และไวโอลิน เป็นต้น ต้นมะริดเป็นพันไม้ที่มีอยู่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ไทย และพม่า คนไทยแถบภาคใต้จะคุ้นเคยกับไม้ชนิดนี้เป็นอย่างดี ดังปรากฏในจดหมายเหตุของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ครั้งเสด็จไปยังเมืองตรัง ราวพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสาม และมีชาวบ้านนำไม้มะริดทำเป็นถ้วยโถโอชามมาทูลถวาย ท่านจึงตรัสถามว่าเป็นไม้อะไร สีสันสวยดี ชาวบ้านจึงตอบกลับไปว่าเป็นไม้มะริด และเป็นไม้ที่ตรังส่งไปยังนครศรีธรรมราช เพื่อให้นครศรีธรรมราชส่งไปยังกรุงศรีอยุธยา เพื่อเป็นเครื่องราชบรรณาการ ลักษณะของเนื้อไม้มะริด กระพี้สีชมพูอ่อน แก่นไม้สีดำแกมน้ำตาล แถบสีน้ำตาลไหม้ หรือสีน้ำตาลแกมแดงผสม เนื้อไม้แข็ง ละเอียด และเหนียว มีน้ำหนักมาก ทนทาน เนื้อไม้ขัดเงาได้ดีมาก อีกทั้งมีสีสัน และลวดลายงดงามวิจิตรยิ่ง ตัวอย่างผลิตภัณฑ์จากไม้มะริดได้แก่ ทำเครื่องดนตรีไทย ไม้มะริดใช้ทำเครื่องดนตรีที่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์เหมือนชื่อ และเป็นที่มาของเสียงอันไพเราะของเครื่องดนตรี ถ้าเครื่องดนตรีชนิดใดที่ทำจากไม้มะริดแล้ว จะมีราคาค่อนข้างแพง เพราะเสียงจะใสและกังวานมาก อาทิเช่น ระนาดเอก ทำด้วยไม้มะริดประกอบลวดงา ฝังงาเป็นรายกนกก้านขดเศียรนาค ที่กลางรางมีพระนามาภิไธยย่อมว ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ สยามกุฎราชกุมาร ภายใต้ สตปดลเศวตฉัตร เครื่องดนตรีชุดนี้ปัจจุบันอยู่ในความดูแลของกองการสังคีตกรมศิลปากร ระนาดเอกอีกตัวหนึ่งทำด้วยไม้มะริดประกอบลวดงา ฝังงาเป็นลายฝรั่ง ตรงกลางเป็นตราซึ่งมีเลขห้าและพระจุลมงกุฎ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ปัจจุบันเป็นเครื่องดนตรีส่วนพระองค์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตั้งแสดงอยู่ณพระที่นั่งวิมานเมฆพระราชวังดุสิต ขิมคางหมู เป็นขิมที่ทำจากไม้มะริด เนื้อไม้ออกสีน้ำตาลเข้ม มีริ้วสีน้ำตาลอ่อนเป็นราย เนื้อแข็งทำให้ได้เสียงที่แน่นใส กังวานมากที่สุด จะเข้ เป็นจะเข้ที่ทำจากไม้มะริดสีน้ำตาลเข้ม แซมแถบสีน้ำตาลอมดำ มีความสวยงามและให้เสียงไพเราะมาก ชุดลูกบิดจะเข้ไม้มะริด และเครื่องประดับไม้มะริดทั้งสิบชิ้น ซอด้วงและซออู้ เป็นซอด้วงและซออู้ที่ใช้ไม้มะริดเป็นองค์ประกอบ ทำให้มีความสวยงามยิ่งขึ้น ขลุ่ยทำจากไม้มะริดสีออกดำ พิณทำจากไม้มะริดลวดลายสวยงาม มีเสน่ห์ มีคุณค่าในตัว มีเสียงที่ไพเราะและกังวานน่าหลงไหล ทำเครื่องดนตรีสากล อาทิเช่น ทำกีตาร์ เป็นกีตาร์ที่ประกอบขึ้นจากไม้มะริดทั้งด้านหลังและด้านข้าง มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ ให้เสียงที่นุ่มนวลและทรงพลังมาก ทำเฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์จากไม้มะริดเป็นอีกเครื่องใช้สอยที่มีความสวยงาม มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์และทนทานมาก อาทิเช่น โต๊ะไม้มะริด พร้อมเก้าอี้พนักพิง โต๊ะไม้แผ่นเดียว ม้านั่ง ทำเครื่องประดับและอื่นๆ ใช้ทำแหวนไม้มะริด ใช้ทำลำโพงบลูทูธขนาดเล็ก เหมาะสำหรับวางบนโต๊ะทำงาน โต๊ะหัวเตียงหรือบนชั้นหนังสือ ให้เสียงดนตรีได้ดีกว่าลำโพงอื่นๆ ในระดับราคาเดียวกัน มะริดนับเป็นพันธุ์ไม้ที่กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นในปัจจุบัน พบได้สองสายพันธุ์คือ สายพันธุ์ดั้งเดิมที่มีผลมะริดสีแดง กับสายพันธุ์นำเข้าที่มีผลสีเหลือง ความแตกต่างของสองสายพันธุ์ก็คือ พันธุ์สีเหลืองจะมีขนาดของผลที่ใหญ่กว่า เนื้อฉ่ำมากกว่า แต่การดูแลจะยากกว่าสายพันธุ์ท้องถิ่นตามสมควร